โอ้โห เฮ้ย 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 โอ้ จงคำราม สาบิมารุ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีชาวเกม BLEACH ทุกคนด้วยนะเจ๊ก็วันนี้มาอยู่กับผมฮีโร่เพชรสุดหล่อหน้าตาดีเช่นเคย มาครับผมวันนี้ผมก็จะมาสุ่มอัญเชิญ เอออัญเชิญสุ่มนั่นแหละเป็นการสุ่มอัญเชิญแบบหาตัวดีๆครั้งแรกของผมเลยนะตั้งแต่โหลดเกมนี้มา อันนี้ก็เป็นเกม BLEACH เทพมรณะนะเออก็คลิปแรกของเกมนี้โอเค มาสุ่มกันเลย <laughs> มาก็สุ่มแบบไว้จะดูไว้ได้ตัวอะไรตัวแรกอะไรประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้สั้นๆหน่อยนะอาจจะสั้นๆแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคเดี๋ยวไปดูดูทีมผมกันก่อนมาทีมผมก็ตัวไม่เก่งมากเดี๋ยวเลื่อนหน้าออกก็มีเจ้าผมส้มแล้วก็ทรงเอลูเคียเสียงเสียงดังไปเปล่าเออโอเคโอเคแล้วก็เจ้าโอ้โห พอพอข้ามข้ามอิโนเอะเออซาโดเออประมาณเนี้ยก็ผมเป็นคนหนึ่งนะที่เป็นแฟนการ์ตูน BLEACH นะเออผมก็เลยโหลดเกมนี้มาเล่นนะแต่เกมนี้มันก็เฮ้ยเล่นนะเอาก่อนรับที่เดิมที่เดิมแต่เกมนี้มันก็ฮิตนะผมรู้สึกได้เลยว่าฮิตเพราะว่าเซิร์ฟอะผมเข้ามาสี่สิบหกไปแล้วอะโหลดมาวันแรกนะเว้ยผมโหลดมาวันแรกนะเหือออกมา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 ผมก็โหลดมาตั้งแต่วันแรกก็แหละแต่วันนี้วันที่สองสามแล้วแหละก็ยังไกลกับอาราเล่อยู่เลยเออเวลอาจจะเยอะก็จริงอะแต่พลังแม่งโคตรใกล้เลย <laughs> ก็เพราะว่าผมยังไม่ได้อัญเชิญไม่ได้อะไรเลยอะเออพยายามเล่นไปวันๆแต่วันนี้จะมาอัญเชิญมาพูดมากเกินไปแล้วไปเริ่มกันเลยซึ่งผมมีไม่เยอะนะขอโทษจริงๆมีไม่เยอะจริงๆมีแค่นี้แหละมีแค่ใจอะรับได้หรือเปล่า <laughs> อะไรวะมามันซุ่มกันเลยเดี๋ยวฟรีไปก่อนฟรีไปก่อนเอ้ยเดี๋ยวให้ดูว่ามีตัวอะไรมั่งตัวก็เยอะนะเล่นเอาก่อนตัวนี้โกงตัวนี้โกงเลยผมอยากได้ตัวนี้อยู่อะโคตรโกงเลยแต่แม่งใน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 เรื่องแม่งไม่เท่าไหร่เฮ้ยไม่เท่าไหร่แต่ใช้ไอ้นี้อะไรวะวิถีมารเออแต่ใช้วิถีมารโหดมากตัวเนี้ยในเรื่องอะในในเรื่องอะผมชอบตัวอิโนเวะสุดแหละเพราะเป็นผู้หญิง <laughs> เราเล่นเราเล่นเอ้ยก็ก็ชอบแทบทุกตัวเออประมาณนั้นมากูพูดมากอีกแล้วไปซุ่มกันเลยแม่งไอ้นี้ก็มีน้อยพูดมากอยู่นั่นแหละกูไปเลยสุ่มครั้งแรกของช่องเราหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจไปเลยเฮ้ยยังยัง อ๋ออัญเชิญสิบครั้งอ๋ออันนี้ได้ตัวแน่นอนไปผมได้สามครั้งนะไป ปิ้ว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  โอ้โห เฮ้ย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 โอ้ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยแม่งได้ตัวดี อาบาไรเรนจิอือตัวนี้ผมชอบมากเลยนะตอนที่มันออกมาตอนแรกๆอ่ะโคตรใกล้อ่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นที่โดนที่โดนอิจิโกะตบอ่ะนะเออล้อเล่นล้อเล่นอุ้ยตัวนี้ผมชอบ ตอนแรกก็เป็นเพื่อนลูเคียนะ ตอนหลังนี้เอากันเลยครับ <laughs> ล้อเล่น spoil วะมึง spoil ยังวะ เอออุ้ยไม่ได้อาบาไรมา เฮ้ย คนไม่เล่นกันปะวะไม่รู้ไปครับผมสิบอีกอีกสิบอัน ดึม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 มา เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย ตัวนี้ก็น่ารัก คุโรซึจิเมเมมุเป็นเป็นลูกน้องของไอ คุซูกากิ มายุริอ่ะเออถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ <laughs> เฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดีตัวนี้แม่งอึดจัดอะบอกเลย มา มา ไม่น่ามาแล้วมั้ง จบนะครับผมว่ามีซันเกสึด้วยนะ รู้สึกว่าไอ้สูงสุดอะในเกมนี้มันจะเป็น ยู อาร์ นะไม่ใช่ SSR นะเออประมาณนั้นไป อีกสิบใบ รัวๆต้องมาแล้ว กูขอตัวหนึ่งเถอะขอไอ ขอขอขอตัวอะไรวะขอเนี่ยไอ้ลุงเนี่ยแหละเออไอ้ร้านอุราฮาระเนี่ยผมว่ามันโกงเพราะว่าผมเห็นแบบคนดังคนดังๆอะใช้กันเยอะไม่ใช่ดิคนเก่งๆใช้กันเยอะเออไป ไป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  พิษณุโลกมา อุ้ย อุ้ยตกใจหมดอุ้ย อุ้ยกูมีแล้วไอ้ โอ้โหทรงเอแล้วออกแล้วครับ อุชิโดะอุชิอุชิดะอุริว ใช่เปล่าโห โอ้โหลูกหลักพ่อโอ้ อ๋อสิบครั้งใช้สองพันอุ้ยมีนะครับสิบครั้งใช้สองพัน แต่อันเนี้ยอัญเชิญเจ็ดครั้งในตัวถาวรเว้ย เอาอะไรดีวะ เจ็ดครั้งดีนะเอาเอาอาทิตย์ละใบไหม อุ้ยแต่กูอยากสิบสิบไปเลย เพื่อต้องได้ตัวละครสมบูรณ์แบบสุ่มแน่นอนแต่มันอันนี้มันไม่การันตีนะอันนี้ไปแล้วกัน อ๋ออันนี้หนึ่งครั้งก็ได้เหรอ ออกมาให้เลือก อะไรวะ พิจารณาอ๋อนี่เกลือนะตุ้มไปให้หมดไป เฮ้ยแต่เราเก็บไว้สิบโอ้กูโง่จังวะ พอพอกูโง่เกิน <laughs> เออสุ่ม ไม่อันนี้ไม่ควรสุ่มละสุ่มอันนี้ดีป่ะ เออเดี๋ยวผมได้ตัวมาไล่บอก
โอ้โหสังเกตเก็บไว้ก็ดี เอ้า มา โอ้ไอตัวนี้เหมือนจะโกงนะตอนตอนแรกๆเลยต้องต้องได้ย้อนกับอดีตโคตรโกงเลยเนี่ยแต่ไม่มาหลังๆผมว่ามันก็อย่างนั้นไป ไอตัวเดี๋ยวบอก ลูเคีย มาลูกมามามาลูกมา โอ้ยเงิน มาดิวะไม่มาหรอวะ มาโอ้ยไอ้กอน
ผมตอนแรกผมมาเรียกว่าคอนนะมามามา หุย หุย โอ้ไม่ไม่เก่งครับแต่ตัวเนี้ยตัวนี้นะถืออาจจะกากๆนะครับผมแต่ก็ ไม่ไม่กากสวยสวยตัวนี้สวยขอโทษขอโทษด้วยนะตัวตัวนี้ผมชอบเหมือนกันใช้วิธีมานเก่งเหมือนกันเออ spoil ไปเนี่ย spoil เป็นลูกน้องของไอเซนซูซูเกะนะ นั่นแหละแต่ก็ใช้ได้ ไม่น่าเกลียดอะไร อัญเชิญโอ้ไม่พอแล้วว่าโอ้โห ทำไมไม่เห็นคนอื่นเขามีเยอะอันเยอะจังวะ ผมไม่แน่ใจนะ มีแค่นี้เองผม ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจัดทีมกัน เออเอาอะไรเลนที่ผมชอบอะชอบไปตรงนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้ดู แต่อาจจะไม่ได้เล่นนะเพราะว่าแม่งกูทีมมันใกล้อยู่เลยผมไปเล่นแล้วแพ้มา <laughs> เฮ้ยแต่ได้ตัวละครใหม่อาจชนะก็ได้ที่ผมชอบนะเกมนี้คือเนี่ยผมชอบการเดินมันอะ ดูดิ เอาพลาดไม่ได้ ออกไปทางนี้ทางนี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งต่อสู้ดิ นี่ดูดิผมชอบการเดินอะเห็นปะการเดินมันแบบมันโอ้ยกระตุกกระตุกเครื่องกระตุก ผมชอบการเดินอะดูดิมันแบบมัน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 เท่เออผมชอบ ก็ประมาณนั้นอันตีแล้วไฮจงจงล่ำร้องไฮเนโก จงล่ำร้องไฮเนโกวูดกูจำได้กูจำได้ เฮ้ยมันดีว่ะชอบว่ะ มาครับผม จงคำรามสาบิมารุ เอ้ยฮีโอเลย ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้ยังเป็นตอนแรกๆอยู่ที่แบบ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเออเพราะว่าเป็นคลิปแรกอยากจะอยากแกซุ่มอาหารตัวไปก่อนเออ เออประมาณนั้นก็เอาเป็นว่าถ้าใครดูจนไอจามแต่ยังไม่กดติดตามอันนี้ก็ไม่เอานะครับผมก็ กดติดตามไว้คลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาแบบเจาะลึกนะแต่พวกนั้นแหละไปแล้วนะผมรักทุกคนผมจุ๊บๆนะเจอกันคลิปต่อไป